สำบีได้สำบายดี พี่น้องป้องปายหลายผู้หลายคน เริ่มอีกแล้วเริ่มอีกแล้วมาแต่ตลาดสิเฮ็ดแนวกินกินข้าวเด้อบาดนี้เด้อ
กำลังเฮ็ดหยังอะพ่อ
กำลังได้ปลาทูมาสิมาป่นปลาทู
บ่ตอนนี้แม่เจ้าสิเฮ็ดหยังเนี่ย
โอ้กำลังสิดังไฟ สิดังไฟซั่นเด้โอ้โอ้ไม่โอ้โอ้ โอ้ นั่น จับหูเด้อไฟใหม่เด้อพี่น้อง
จับหยังเกาะ
จับหู มันจับอย่างอื่นนี่
แก๊สก็มีเด้ค่ะแต่ว่าพ่อเลาบ่มัก
บ่มักบ่มักแก๊ส
เลามักจั่งซี้ข้าวนึ่งเตาแก๊สเลาก็ว่าบ่นึ่งบ่แซ่บเลาดังฟืนเอา ข้าวนึ่งไว้แล้วแต่ว่า เราไปตลาดมา ได้ปลาทูมาเลาก็เลยกำลังดังไฟนะ อ้าว
ก็ทั้งอูหน่อไม้ทั้งป่นปลาทู โอ้ยนี่สิกินเหลือบ่มึง
ข้าวหยังพ่อ
ฮะ
ข้าวเช้าบ่
ข้าวเช้าข้าวเช้าข้าวเช้า ข้าวเช้าสวย
อ๋อ
สิดังไฟต้มปลาทูแต่นี่
ฟืนในถุงปุ๋ยนั่นเด้พ่อ
อันนี้ก็
ฟืนไฟแล้ว
เช้ามาได้
เลามักแบบนี้แหมพี่น้อง
ก็สิดังไฟต้มปลาทูจักบึด แล้วก็ป่นผักชีกะจี้ไว้แล้ว ผักกระเดาก็ซื้อมานำ แต่ว่ามันใกล้สิเซาอยากแล้วเด้ มันห้ามหลายมันเลยสิเซาอยาก จักสิแซ่บหรือบ่แซ่บ
นั่นเอากระทะนั่นน่ะ
ใส่ละกระทะ
นั่นนั่นน่ะ
โอ้แล้วบ่ทำไม
บ่นั่นกระทะหม้อสิอุหน่อไม้
เอาหมูยังนี่ หม้อยังนี่
บ่เอากระทะล่ะมาต้มปลาทู
ใส่ละ
นั่นแม่นั่นนั่นน่ะ
จะล้างบ่นี่
ย้านหมาเลียก็ล้างตั่ว
โอ้ย มันบ่มาเนี่ยดอก โอ้ย หามึงเอ้ยคือ
มันใส่หม้อขาวบ่ได้เด้อพี่น้องอันนี้บ้านนอกอีหลีเดะเพราะว่าเราใช้ฟืน ค้างแหมพ่อ ไฟลุกบึ้มๆอยู่ ไม่ต้องใส่น้ำเยอะหรอก มื้ออื่นเราคิดว่าเราสิเฮ็ดหยังถ้าผู้ใดอยากรู้ต้องติดตามมื้ออื่นเนาะ
มื้ออื่นว่า
อย่าฟ้าวบอกผู้ใดอยากรู้ให้ติดตามพอแล้วต้มปลาทูน้อยๆนึงเอาออกอีก
บ่
เมื่อแม่น้ำต้มปลาทูป่นพี่น้องเครื่องกระทะหนึ่ง เทออกอีกแน่มันนานร้อน เอาน้ำออกอีก
โอ้ยมือดำหมดเลย
เอาน้ำออกอีกพ่อใหญ่
น้ำก็เย็นเย็น
หม้อมันนั่นฮ้อนเอาน้ำออกอีก ปลาทูมันสุกแล้วแม่ ใส่ของอยู่ใส่ นี่ปลาทู นี่ปลาทูพี่น้อง ป่นตัวเดียวก็พอดอกมันกินบ่เบิด
โอ้ไฟแม่งคือลูกดีแท้
รอให้หม้อร้อนก่อนเนาะค่ะ อันนี้ก็ หน่อไม้ที่
กินข้าวเช้าเที่ยงนำกันเด้อพี่น้อง
ยายหนุ่ย เตรียมสิอุหน่อไม้พร้อม
มีผักอีตูเลยพี่
ผักกาดหินผักกาดหินซื้อมาแล้ว นี่ อันนี้ก็หน่อไม้ พริกนี่ อันนี้
ฮะ
ถือ
เฮ็ดหยัง
นี่บักพริกนี่ก็จี้ไว้แล้ว
สิตำบักพริกได้บัดนี้
ถ้า ป่นปลาทู ครกอยู่ข้างล่าง แม่ น้ำสิกระเด็นใส่ตาน้ำยานาง
น้ำนั่งอันนี้ โอ้ย
คือสิตำบักพริกถ่าไว้แท้หม้อบ่ทันเดือดอยู่
ตำไว้ตัว
พ่อครัวใหญ่ลงมือเองมื้อนี้
สิซวบอยู่ซั่นบ่อันนั้น
สบาย อะไร
หน่อไม้
บ่หนูสิอุไว้อุใส่น้ำยานางไว้ นี่ ยานางหน่อไม้เคียนมาให้แล้วหน่อไม้นี่ได้มาจาก FC ทางภูเวียงเพิ่นฝากให้เนาะ
ก็อูหน่อไม้นำล่ะคน
เนาะพ่อ
ฮะ
เมื่อนั้นเราไปลำอยู่ไส FC ทางภูเวียงเพิ่น ให้หน่อไม้ถุงมา ยายหนุ่ยเลยสิมาอุ
เพิ่นว่าหน่อไม้ภูเวียงมันแซ่บ
แซ่บของเพิ่นอีหลียายหนุ่ยซิมเบิ่งแล้วมันบ่ส้มแหม
เอ้
ปกติหาลางเจ้าเพิ่นเฮ็ดมันสิส้มเด้พอหน่อไม้ถุง อันนี้
แม่นแล้วโอ้จักถุงล่ะ
อันนี้ของ เพิ่นให้มาสามให้มาสี่ถุงแต่ว่าแม่โดมขอถุงหนึ่งเลยให้แม่โดมถุงหนึ่ง
โอ้ย
ก็เลยเหลือสาม เอาทางนี้หม้อกำลัง โฟดรอๆกำลังอันนี้
เอาจะบ่ได้กี้ต่างหากสิ
บ่ล่ะเฮ็ดหลายอย่างหลาย
บ่อันนี้แก้ว อันนี้แก้วบ่ต้องล้างดอกครก
แม่ปลาทูมาใส่หม้อแม่พ่อน้ำปลาร้ามาแม่
ใช่ล่ะใช่ปลาทู
พูนพูนพูน โชว์หน่อยโชว์ปลาทูหน่อย นี่ ยับมาย่างมาหากล่อง
สอง จักบาทสองตัวนี่
สองตัวนี้ อันนี้ราคาประมาณ35 บาทนะ
สองตัวนี่
ใช่
ปาดโท
บ่แม่นปลาทูสมุทรสงครามนี่เนาะ บ่แม่นสมุทรสาครดอกเนาะ
ปลาทูใส่ซะ
บ่แม่นปลาทูสมุทรสาครดอกอันนี้ปลาทูโกสุมค่ะ
บ่มาแต่พุ่นติ
บ่ละ เอา อ้าวหม้อเดือดแล้วพี่น้องหม้อเดือดแล้วใส่ลงไป พอแหลมเราบ่ปิ้งเด้ค่ะปลาทูนี่เราต้มเอา
บ่ปิ้งบ่ปิ้ง
ค่ะ
ปิ้งแล้วมันขิว
เพราะว่าปิ้งแล้วมันขิว
ต้มออกมันยังบ่ขิว
พ่อจะว่าใส่น้ำปลาร้าบ่
ใส่สุแนวแล้วเนาะ
ฮะ มาเอาปลาร้าใส่แม่
อันนี้มันอีหยังนี่
ใส่ เอากุ้งจ่อมเหลือเมื่อคืน
อ๋อ
พูนปลาร้าอยู่พูนย่างเขาไปเอาในบ้านพูน
อะไร อยู่นี่บ่มีบ่
บ่อยู่ในบ้าน
อันนี้ไม่ยัง
อันนั้นน้ำตาล
ใส่เกลือ
นั่นแหละฝาเขียวคือเกลือ ปลาทูมันเข้มเหรอเด้พอ
ใส่หน่อยหนึ่งจ้ะ
เอา โอ้น้อยป่ะนี่
หก ใส่น้ำปลาลงไปอีก
โอ้ยใส่บัดป่นพูน เราไปเอาปลาร้าอยู่ แมวแมวเห็นบ่เนาะ
น้ำปลาเอาไป
ยัง
เดี๋ยวน้ำปลาลงใส่
ปลาร้า
ใส่ประมาณซ้ำนี่พี่น้อง เนี่ย ใส่เกลือแน่ใส่น้ำปลาแน่ สิแซ่บแล้วพี่น้องเด้อสิแซ่บ บัดปรุงก็ใส่น้ำปลาอีกนิดหน่อย อันนี้แก้วอันนี้ แก้วบ่ครับ
เอาแก้วอย่าฝ่าปรุงเอาแก้วตัวนี้ล่ะป่นปลาทูก่อนป่นปลาทูให้มันแล้ว
เฮ้ย บ่
แก้วตัวนั้นเฮ็ดทีหลัง เราบ่ต้องต้มโดนปานใดค่ะเพราะว่าปลาทูมันสุกมาแล้วเนาะ
เปลี่ยนเสียไปที่
มาบ่มาเตรียมป่นปลาทูก่อน
ฮะ
ป่นปลาทูก่อนปลาทูสุกแล้ว เอาหม้อนะมาค้างให้หนู พอจีเอาไม้ถ้าสิอุหน่อไม้ถ้าสิอุแจ่วนะ หันหน้าหันหลังอยู่ อันนี้ก็คือ สะเดากำละ10 บาท สะเดานะ10 บาทค่ะพี่น้อง ผัก เอาไว้ถ้ากินกับป่นปลาทู อันคือเราตำพริกไว้แล้วนี่ หน่อไม้นี่บ่ทันได้อุอยู่ ทางเพิ่นสิกินหลายอย่างเนาะมื้อนี้ เจ้าสิเฮ็ดหยังอีกพ่อ
จีแก้วกับหน่อไม้
ป่นแล้วบ่แล้วยังสิจี่แจ่วอีกบ่
เออ ประกอบกัน
โอ้ คือสิกินหลายอย่างแท้น้อ
สวัสดีครับ
อนุโมทนาบุญครับผม ร่วมเป็นเจ้าภาพครับผม อยู่บ้านห้วยม่วงเนี่ยครับผม
ห้วยม่วงใดเนาะค่ะ
ครับผม อำเภอโกสุมเนี่ยครับผม ตำบลหาดใต้เนี่ยครับผม ร่วมเป็นเจ้าภาพครับ สร้างพระมณฑปครับผม
เอาพ่อใหญ่ทำบุญนำเพิ่นแหน่
ทำอะไรกินบ่
สิป่นปลาทู เงินนี่ใช้ดีเป็นขนาด
เพิ่นมาบอกบุญฮอดบ้านเลยทำบุญนำเพิ่นเนาะพี่น้อง
บ่ได้ขาดศรัทธาพี่น้อง ทำได้ซุแนว
ก็ลอตเตอรี่เนี่ย
บ่ ของเก่า
อ๋อ
หันมาพอ
คนนี้พี่น้องทำบุญตั้ง 20 บาทพุ้นเด้
กำลังเฮ็ดกับข้าวเพิ่นมาบอกบุญเนาะค่ะ
แม่ก็อยู่แค่คณะนี้ป่ะครับ
จ้ะ
คณะ
เอายกมือใส่หัวดู
สาธุ
ขอบคุณครับ
ขึ้นมา 20 ล้านเด้อ
ครับผม
เอาสุกแล้ว สุกแล้ว เอายกหม้อออก
สุกแล้ว ยกหม้อออก
อ๋อ
เอาไว้นี่ก่อน
ข้างเตา ข้างหม้อนึ่งแหม อันนั้นก็ไหม้ตัว ไปข้างถุงยางจังใด
บัดนี้ให้ยังบัดนี้
เอา
หน่อไม้เด้
เดี๋ยวหนูสิอุอยู่ เจ้า
โอ้ โอ้ ข้อยกินน้ำนี่แหม
เจ้าป่นปลาทูก่อน เดี๋ยวหนูสิอันนี้ เอาหม้อมาข้างให้หนูก่อน
โอ้ย มันฮ้อนอยู่ ปลาทูนั่น มันได้สิป่นได้เดี๋ยวนี้แหม
เอากระตักใส่ถ้วยตัว
จี่พริกก่อน จี่พริกสำคัญกว่า
จี่พริกแล้วป่นปลาทูเด้อ
ก็พอดีแล้วก็มันเย็น
ตักออกใส่ถ้วยไว้ มา มาสิเบิ่งให้ ไปตักปลาทูออก ตักใส่ถ้วยไว้มันเย็น จี่บักพริก เอาจะน้ำมันออกมาทำไมแล้ว ก็เอาตัก เอาปลาทูออกใส่ถ้วยให้มันเย็นแหม ไปแช่น้ำไว้มันก็ฮ้อนคือเก่าหั่นตั๊ว เอา เทน้ำใส่กระทะไว้
เอาหน่อไม้ใส่นี้ เดี๋ยวเป็นอย่างเป็นอย่าง โอ้ กินนำกันนะพี่น้องเอ้ย กำลังจี่พริกอยู่ จี่พริกป่นปลาทู แล้วก็สิอูหน่อไม้ โอ้ย
จี่อีหลีพี่น้อง ผู้จี่อีหลี
ตาย
จี่อีหลี ขนาดนั่งเฝ้าอยู่
ตาย ตาย
เอาละ เอาละ เอาฟืนใส่ เดี๋ยวหม้อมาค้างได้ป่นปลาทู เด้เข้าไปเนี่ย เจ้าเป็นบ้าบ่ไปจับไฟน่ะ
เรียนคู่อยู่ไฟตัว
นี่ อุหน่อไม้
โอ้ แน่ๆ
เนี่ย อุหน่อไม้แจ่ว เอาครกมาแกะปลาทูบัดนี้
ตัวนี้เฮ็ดเป็น นี่ตัวนี้ป่นปลาทูที่แดงๆ
หันมาทางพี่ เอาลงมาข้างล่าง กล้องค่อยสิจับได้ เออ
โอ้ยมือก็ใช่มัน ใช่ล่ะปลาทู
มันคาน้ำอยู่หั่นนะ บอกว่าออกจากน้ำจากน้ำ มาจะมาถือกล่องหนูสิเฮ็ดเองบัดนี้มันโดนโพด แหน่มือ
เอามา เอาบัดนี้
บ่ได้กินง่ายดอก
เปลี่ยนมือถือได้บัดนี้ เนี่ย กำลัง ยายหนุ่ยเป็นผู้ป่นปลาทู ยายแหลมเป็นผู้ถ่ายได้พี่น้องบัดนี้ ฮ้อนวันเอาก้างออกดี
ๆ ถ้ายายแหลมเฮ็ดจักยามใด
พุ้นแล้ววางบ่าย 3 พุ้นแล้วได้กิน แล้วแลงพร้อม
ป่นตัวเดียวมันก็ได้หลายเนาะ ปลาทู เพราะว่ามื้อนี้จักลูกน้องไปไสเบิด ผู้ซอยก็จักไปไส
จักหน่อยก็มา
มันได้กินแนวกินบ่
ได้กินแนวกินก็มา พากันไปเอาปัจจัย เอฟซีเพิ่นมาให้ซื้อปลาทูเนี่ย
บ่ต้องใส่น้ำหลายเนาะ
พี่น้องบ่เลี้ยงก็ โอ้ ตายแล้วแต่ดนพี่น้องเอ้ย สาวขายข้าวจี่
ลุกขึ้นมา
สองคนนี้เป็นพี่น้องกัน ขายข้าวจี่ทุกวี่ทุกวัน เพราะว่าตกงานย้อนโคโรนา
เอาหยังมา เอา
ขายข้าวจี่ทุกวี่ทุกวัน เพราะว่าตกงานย้อนโคโรนา เพลงไปพิมพ์เพลงไปส่งเพลงเพิ่น ไปส่งเพลงไอ้โควิดฮิตอีกแล้ว ส่งเพลงแล้วก็ไปซื้อผักกะเดา ซื้อปลาทู ผู้ใดอยากได้ติดต่อมาเด้อ เพลงขายข้าวจี่เด้อพี่น้องเอ้ย พิมพ์เรียบร้อยแล้ว สาวขายข้าวจี่ สองคนนี้คือพี่น้องกัน
เดี๋ยววันนี้เฮาก็รออุหน่อไม้ก่อนเนาะพี่น้อง
เออ รออุหน่อไม้ กำลังลุก ขายข้าวจี่ทุกวี่ทุกวัน เพราะว่าตกงานย้อนโคโรนา
ป่นปลาทูก็เรียบร้อย เฮารอแต่อุหน่อไม้อยู่
มันแสนสงสาร
สำหรับคลิปนี้
แทบกินน้ำตา
พ่อใหญ่ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เราค่อยมาติดตามว่าเฮาสิเฮ็ดหยังให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกต่อไปเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ ลาพี่ลาน้องแม่
สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปซะก่อน กินข้าวซะก่อนพี่น้อง คลิปหน้าติดตาม คลิปนี้ รับ